บำรุงสมอง ป้องกันโรคหัวใจ ด้วยผลไม้ที่หาง่ายใกล้ตัว สุดยอดจริงๆ มะม่วงนี่พี่ปลามะม่วงมันดีดีดีอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะไปซื้อมาเก็บไว้กินเยอะๆเลย แต่ก่อนอื่นอยากฟังพี่ปลาบอกก่อนประโยชน์ของมะม่วงมันมีอะไรบ้างอุ้ยแน่นอนวันนี้พี่ปลาจะมาบอกถึงประโยชน์ของมะม่วงที่ต้องรู้และแบบทึ่งเลย แล้วกินแล้วกินอย่างไรดีที่จะไม่เกิดอันตรายกับร่างกายของเราด้วยมาฟังกันเลยมะม่วงโอ้โหพี่ปลาบอกเลยว่าผลไม้สุดโปรดของใครหลายคน มันมีรสชาติที่อร่อยและแน่นอนประโยชน์ของมะม่วงมันมีมากมายเลย มะม่วงเป็นผลไม้ที่พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า มันมีไขมันอิ่มตัวคอเลสเตอรอลแล้วก็โซเดียมต่ำ แล้วก็เป็นแหล่งอาหารที่อุดมด้วยไฟเบอร์วิตามิน บี หก วิตามิน เอ และวิตามิน ซี นอกจากนี้รู้ไหมว่าโพแทสเซียมแมกนีเซียมและสังกะสี ยังมีมากในมะม่วงนอกจากนี้ยังมีโควเซทินเบต้าแคโรทีนกรดโฟลิก แอสตากาลินซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่าทรงพลังช่วยป้องกันไม่ให้เกิดโรคหัวใจริ้วรอยก่อนวัยโรคมะเร็งหรือภาวะเสื่อมของอวัยวะต่างๆที่เกิดจากสารอนุมูลอิสระประโยชน์ของมะม่วงในข้อที่หนึ่งคือช่วยควบคุมระดับความดันโลหิตอุ้ยควบคุมอย่างไรมีคำตอบแน่นอนมะม่วงเป็นผลไม้ที่สามารถลดระดับความดันโลหิตได้ เพราะในมะม่วงมีสารอาหารที่สำคัญต่อระบบการไหลเวียนของเลือดอย่างโพแทสเซียมและแมกนีเซียม ทำให้ระดับความดันโลหิตถูกควบคุมให้อยู่ในระดับที่ปกติ นอกจากนี้มะม่วงยังมีวิตามินอ ีที่ช่วยเสริมสร้างฮอร์โมนเพศของเราอีกด้วยโอ้โหสุดยอดจริงๆข้อที่สองช่วยทำให้ระบบการย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้นโอ้โห ถ้าช่วยในเรื่องนี้จะป้องกันภาวะที่การทำงานของระบบการย่อยอาหารผิดปกติไปได้อย่างมากมายทีเดียวแน่นอนเลยค่ะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบการย่อยอาหารพี่ปลาแนะนำให้ทานมะม่วงเลยเพราะว่าในมะม่วง มีเอนไซม์ที่ช่วยย่อยสลายโปรตีนให้ง่ายต่อการดูดซึมของร่างกาย ขณะที่ไฟเบอร์ในมะม่วงก็สามารถช่วยในการย่อยอาหารได้ด้วยข้อที่สามอันนี้สำคัญเลยจริงๆป้องกันโรคหัวใจโรคหัวใจหลายคนกลัวกันมาโหพี่ปลาตอนนี้เครียดก็เครียดภาวะหลายอย่างที่เกิดขึ้นทำให้คนเรานี่มีโอกาสเป็นโรคหัวใจได้สูงและจะแก้ไขอย่างไรมีคำตอบแน่นอนเลย วิตามิน เอ และวิตามิน อี ในมะม่วงรวมทั้งเซเลเนียมสามารถช่วยป้องกันโรคหัวใจได้ไม่เพียงเท่านั้นในมะม่วงยังมีวิตามิน บี หก ที่ช่วยป้องกันโรคหัวใจ โดยการลดระดับฮอร์โมนซิสเตอีน เพราะเจ้าฮอร์โมนซิสเตอีนนี้เป็นกรดอะมิโนที่สามารถสร้างความเสียหายกับผนังหลอดเลือดได้ อันนี้แหละที่พี่ปลาเน้นแล้วเน้นอีกว่าเป็นสาเหตุของโรคหลอดเลือดหัวใจ ข้อที่สี่ ลดไขมันที่ไม่ดีในร่างกาย โอ้ยไขมันที่ไม่ดีมันเป็นอย่างไรพี่ปาก็ แอล ดี แอล อย่างที่พี่ปาบอกเลยว่าการที่เรามีไขมันไม่ดีในร่างกายมากเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุทั้งการรับประทานอาหาร เกิดจากการที่เราไม่ออกกำลังกายและที่สำคัญพฤติกรรมต่างๆ การที่เราชอบดื่มน้ำหวานมากๆ พวกนี้จะทำให้ ไขมันในเลือดเราสูงได้ เรามาดูเลยว่ามะม่วงมีส่วนช่วยอย่างไร แน่นอนเลย เพคตินและวิตามินซีในมะม่วงเป็นพระเอกที่เรียกว่าขาดไม่ได้เลย เพราะสารอาหารทั้งสองชนิดนี้สามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดีในร่างกายได้ แต่ทั้งนี้ผู้ป่วยที่ป่วยด้วยโรคไขมันในเลือดสูง หรือมีภาวะไขมันในเลือดสูงผิดปกติ ก็จะต้องปรึกษาแพทย์ก่อนจะรับประทานมะม่วงนะคะ เพราะว่าอันนี้เราจะได้ดูว่าต้องปรับยาอะไรกันบ้าง ห้า บำรุงสมอง บำรุงสมอง มะม่วงบำรุงสมอง โอ้โห มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมจริงๆ มะม่วงบำรุงสมองได้อย่างไร แน่นอน วิตามิน บี หก ในมะม่วง นอกจากจะช่วยป้องกันโรคหัวใจแล้ว ยังช่วยป้องกันและสร้างเสริมการทำงานของสมอง เพราะเจ้าวิตามิน บี หก มีส่วนสำคัญในการทำงานของสารสื่อประสาทที่มีส่วนช่วยในการกำหนดอารมณ์และรูปแบบในการนอนหลับ การเติมมะม่วงลงไปในอาหารจะช่วยให้ร่างกายของเราได้รับกลูตาไมน์ซึ่งเป็นสารที่ช่วยให้สมองสามารถจดจำและมีสมาธิดีขึ้น และยังทำให้เซลล์สมองของเรานี่ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาด้วย โอ้โห สุดยอดมากๆเลย และที่สำคัญสำหรับใครที่ใช้สายตานานๆ โอ้โหเนี่ยพี่ปาช่วงนี้ก็ใช้สายตาเยอะมาก ตามันจะล้ามากเลย แล้วจะทำยังไงดี บอกเลยว่า อ่า มะม่วงช่วยบำรุงสายตา จริงเหรอพี่ปาจริงค่ะ มะม่วงช่วยบำรุงสายตาของเราได้ แน่นอน ข้อที่หก บำรุงสายตา มะม่วงมีวิตามิน เอ สูง ดังนั้นจึงช่วยบำรุงสายตาให้ยังใสปิ๊งปังอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังสามารถช่วยป้องกันการเสื่อมของจอประสาทตาเมื่ออายุมากขึ้นได้อีกด้วย ข้อที่เจ็ด บำรุงผิวพรรณ บำรุงผิวพรรณ โอ้โห ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็อยากจะมีผิวสวย อยากให้ผิวของเราดูดี แล้วเชื่อไหมว่ามะม่วงช่วยบำรุงผิวพรรณของเราได้ แล้วเชื่ออย่างไรมาฟังกันเลย แน่นอนเลย บอกเลยว่าต้องยกความดีความชอบให้กับวิตามิน เอ อีกครั้ง เพราะวิตามิน เอ ในมะม่วงมีคุณประโยชน์ที่ทำให้ผิวพรรณของเราสวยงาม การรับประทานมะม่วงจะทำให้เราได้รับวิตามิน เอ ที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดในเนื้อเยื่อและผิวหนัง ช่วยให้การอุดตันของรูขุมขนลดลง ส่งผลให้ผิวพรรณเรียบเนียนได้ด้วย อ่ ไม่ใช่แค่นี้นะคะ พี่ปลายังอยากจะบอกเลยว่า ข้อที่แปดช่วยรักษาสิวมะม่วงนี่ช่วยรักษาสิวใช่เลย เรามาฟังกันเลย หากใครไม่ชอบกินมะม่วง แต่ก็อยากรักษาสิวให้หาย โดยไม่พึ่งยาแล้วก็ลองหันมาใช้มะม่วงในการรักษาได้ เพราะเนื้อมะม่วงนี้แม้เราจะไม่ได้รับประทาน แต่ก็สามารถใช้บำรุงผิวพรรณ ลดสิวบนใบหน้าที่ควรจะได้ เพียงฝานมะม่วงบางๆวางบนใบหน้าทิ้งไว้ สามสิบ นาที จากนั้นก็ล้างออกวิตามินเอในมะม่วงก็ช่วยลดการเกิดสิวได้ อ่า ข้อเก้า รักษาโรคโลหิตจางในหญิงที่ตั้งครรภ์ โอ้โห มะม่วงช่วยรักษาโรคโลหิตจางในหญิงที่ตั้งครรภ์ได้ด้วย เยี่ยมเลย แน่นอน พี่ปลาอยากจะบอกว่ามะม่วงเปรี้ยวๆ ถือเป็นของที่ถูกใจที่เรียกว่า คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์นี่จะชอบมาก กับผู้หญิงที่แพ้ท้องนะคะ เขาก็จะกินมะม่วงกัน ช่วยรักษาการแพ้ท้องเป็นได้อย่างดี เพราะมะม่วงมีธาตุเหล็ก ซึ่งเป็นสารอาหารที่สำคัญต่อหญิงที่กำลังตั้งครรภ์เช่นเดียวกัน เพราะหญิงตั้งครรภ์นั้นมักจะเกิดภาวะโลหิตจางได้ แล้วก็รับประทานมะม่วงเข้าไปช่วยเสริมธาตุเหล็กของเรา เห็นไหม พี่ปลาอยากจะบอกว่ามะม่วงมะม่วง ผลไม้ที่อยู่ใกล้ตัวเราโอ้โหเรามองแล้วมันที่กินเข้าไปแล้วก็ไม่รู้กินเข้าไปเพื่ออะไร วันนี้พอเรามาฟังประโยชน์ของมะม่วง เราได้อยากกินเข้าไปมากขึ้นใช่ไหม แต่สำคัญสำคัญโดยเฉพาะคนที่มีน้ำตาลในเลือดสูง มะม่วงสุก จะทำให้น้ำตาลในเลือดของเราเพิ่มขึ้นได้มาก เราต้องระมัดระวังกัน ที่สำคัญถ้าใครมีภาวะน้ำตาลในเลือดสูง อย่าลืมดูแลรักษาตัวเองตลอดเวลา ควบคุมดูแล ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่าหยุดการรับประทานยา แล้วถ้าอยากทานจริงๆ เพราะมันอร่อย ทานเท่าที่เราอยาก หั่นมาหนึ่งชิ้นแล้วก็ทาน แล้วดื่มน้ำตามมากๆจะช่วยได้เยอะเลย เราอยากจะมีสุขภาพที่ดีเราก็ต้องดูแลสุขภาพเรา มีข้อสงสัยใดๆถามได้